เพลงเพลงไม่ได้ยาก เพลงไม่ได้ยากเพราะฉะนั้นเป็นเพลงที่นักเรียนเนี่ยรู้จักดีแล้วก็คุ้นดียกเว้นบางคนที่แบบเป็นเป็นแม่เป็นคนเลือกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องเพลงเพลงเหล่านี้เนี่ยเป็นน่าจะเป็นนักเรียนต้อง feel ให้มากกว่านี้วันนี้เรายังไม่ได้ยินตรงนั้นนะเรายังไม่ได้ยิน feel ที่ชัดเจนเท่าไหร่เพราะว่าเราฟังแต่เรื่องเสียงร้องเป็นซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยขอฝากคุณครู voice ไม่อะไรนะครับ ไม่ทันแล้วแหละไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้วต้องปล่อยให้เป็นครูพรุ่งนี้แล้วแหละนะก็ ใครที่ได้ทำ exercise ได้ได้มี exercise แล้วพรุ่งนี้ก็ขอให้ทำอีกมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนักเรียนนะมันไม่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 มันไม่ได้ดีภายในวันเดียวน้ำต้องรูดซิปปากอย่างเยอะเลยครับ เราจะคอยมอนิเตอร์ฝากคุณครูทุกคนฝากทีมงานทุกคนด้วยครับว่าถ้าเห็นน้ำตะโกนเห็นน้ำ
น้ำมาคุยด้วยไม่ต้องคุย
อยากคุยอยากคุยกับน้ำขอขอขอบอยคอตน้ำสักสักวันสองวันแล้วกันน้ำเว้ย นะ นะขอบอยคอตน้ำสักคืนสองคืนแล้วมันจะเป็นผลดี อะไรนะคะ ได้ เพราะเธอร้องเพลงไม่ไม่ไม่แป๊บเดียวเธอก็ไม่นั่นอะไรมากมายเท่าไหร่นะแต่ส่วนใหญ่นะเสียงเธอจะเสียเพราะเธอพูดกับเพื่อน ขอให้ทุกคนบอยคอตน้ำเรื่องของการพูด เอ่อขอโทษร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มของน้ำมุก ระวังเธอยังร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มอยู่อย่าใช้เสียงเยอะอย่าพูดคุยเยอะเธอยังต้องถนอมอยู่ เดี๋ยวไว้วันหลังจะพูดให้ฟังว่าอาการของเลือดออกตรงสายเสียงและมันอันตรายขนาดไหน เธอไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา วันหลังถ้าเจอแล้วก็จะนั่นแล้วจะบอกให้นะครับผมเราไม่ได้ขู่นะอาการอย่างนี้เกิดขึ้นได้กับทุกคนครับใช่ไหมมุกเธอรู้ดีว่ามันเป็นยังไงคนเสียงไม่มีนั่นน่ะใจมันไปอยู่ที่ไหนรู้ไหมหนูนู่นน่ะไม่ใช่ตาตุ่มนะครับขอโทษใต้ฝ่าเท้า ใจไม่อยู่แล้วใจไม่อยู่แล้วมุกเธอรู้ดีเธอรู้ดีครูโรจน์เคยเป็นแล้วมุกเคยเป็นมาแล้วผ่านมาแล้วเพราะฉะนั้นนักเรียนจำไว้นะ น้ำครูโรจน์นะขอนะฝึดแล้วเดี๋ยวเธอก็จะดีขึ้นเชื่อครูโรจน์ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปหาหมอเลยถ้าหาหมอเธออาจจะตกใจก็ได้นะอย่าเพิ่งเอาจริงๆไม่ได้ขู่ไม่ได้ขู่ระวังขอให้รูดซิปปากก่อนให้ให้แน่นๆไว้เลยนะครับผมเพื่อนๆอย่าชวนมุกคุยเยอะนะเราคอยมอนิเตอร์ด้วยแล้วแล้วมุกเขาจะได้เสียง น้ำจะได้เสียงใสๆขึ้นมาโอเคนะครับผม ครูนะเราไม่ต้องพูดเลยแล้วเนาะมันดึกละเด็กๆจะได้นอนหลับพักผ่อนอันนี้ของใครเนี่ย ของของนะนะเฮ้ยอู้อู้อู้ปากเยอะๆหน่อยนึง ใช่มันเป็นอย่างนี้ไง นะ มีอะไรอีกไหมอ๋อนี่นี่นี่ลองซ้ำซ้ำเข้าไป ย่า หนูไม่ต้องทำที่มันเป็นนี่นี่นี่ก็ได้นะคือให้มันใกล้
ในในใน
ย่าขอให้เป็นคำคมๆไง
ใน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 
ย่า ใส่ในเพลงเลย ใส่ในเพลงเลยทีนี้ตอนเช้าพอทำเอ็กซ์ไซส์เสร็จปุ๊บเราลองทำใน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 เพลงอ่ะ แต่ลองหลีกเลี่ยงให้มันเป็นนี่นี่นี่อย่าไม่ต้องแล้วเพราะหนูไม่ต้องถึงขนาดนั้นแล้ว เอาแบบให้ใกล้เสียงร้องแต่ว่าไม่เป็นยังไงไม่เป็นนี่นี่ใช่ไหม ไม่เป็นอันเนี้ย
เมื่อกี้มันลมออกเยอะหนูตื่นเต้นหนูชอบลมออกอ่ะ
ไม่เป็นไรพวกนี้ก็นะก็ก็นี่ไงพอพอพอรู้เรื่องแล้วไป คือลองทำเป็นเนเน่เน่เน่ก่อนแล้วก็ลองลองเปลี่ยนมาร้องเป็นคำร้องมันจะค่อยๆคมขึ้น
เน่เน่เน่เพราะว่ารักเพราะว่ารัก
เนี่ย มันไม่ใช่คีย์นี้มันไม่ใช่คีย์นี้เธอเหมือนจะป่วยแล้วนะเนี่ยเธอเหมือนจะป่วยอ่ะแพ้แล้วใช่ไหมแล้วมียากินยัง
เพราะว่ารัก
มียากินยัง
มี มียาแก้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 จมูก
รีบกินแล้วรีบนอนซะเพราะว่าเธอที่เธอทำอะไรมันเริ่มเป็นแล้วอ่ะ
ได้ครับ
โอเคนะ ดีขึ้น ครูไก่นี่ของครูไก่
ครับผม
ไม่เป็นไรหรอกโอเค
คือถ้าถ้าเริ่มจากตรงนี้
คือสิ่งที่หนูจะต้องเจอบนเวที
มันจะไม่ได้
ความตื่นเต้น
ลมชอบออก นะคะ
ไม่มีปัญหาแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถามว่าสิ่งที่มันทำให้หนูไม่ไม่
แต่ว่าไม่ได้แย่มากใช่ไหม
นักเรียนพรุ่งนี้มีครูเข้าแค่สี่คนนะมีคุณครูที่ดูแลครับมีครูเอ๋
ไม่เป็นแบบนี้บนเวทีได้อย่างไร เพราะทำยังไงรู้ป่ะ ซ้อมให้มันเยอะๆ
ครูอู
แล้วมันจะได้จำ
ครูป่าน
แต่เมื่อกี้ไม่ได้แย่มาก
ครูเดีย เข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนจะมีเวลาว่างเยอะเพราะฉะนั้น
เดี๋ยววันจันทร์จะไปฝึก
จังหวะดีๆ
ว่างปุ๊บก็อย่าอย่าอย่าพูดคุยกันเยอะนะปล่อยให้เวลามัน
นะแบ่งหายใจดีๆเราจะไม่ดูเรื่อง
ปล่อยให้เวลาว่างเปล่าเสียไปเฉยๆไม่ได้นะ
ลองดูลองดูลองดู
ผมทำได้อะไรครับเนี่ยโอ้โห
เจ็บเลยอะ
โอ้โหไม่มีนะครู
โอ้โห
นิดเดียว โอ้เยอะโอ้
แค่ทำให้มันสม่ำเสมอครูอย่าให้มัน
อยู่นี่นะ
มันเป็น pattern อีกไม่เอานึกออกไหมเออดีแล้ว
นะ
แต่ว่า แต่ว่าเฮ้ยเออมันมันมันก็ดี เออคือคือมันเชือดไปนิดเมื่อกี้เพราะอยู่กังวล มันเชือดไปมัน นะเพราะว่าอยู่ไม่ค่อย อินกับเพลง อินกับเพลงเท่าไหร่ตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรน่ากลัว
สู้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 
จริงๆแล้วก็ดูดูแล
bye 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 bye
สุขภาพให้ดีๆ เราร้องให้มันแบบคมสดใสเพลงเพลงเพลงเขาน่ารักนะ เนี่ยมันเป็นเพลงรำวงอะอะไรนะ อะไรนะอาลืมกรุงลืม
ต้องอยู่กันไปอีกนานในบ้านหลังนี้
อ๋อบ้าน
เพลงนี้แล้วก็ไม่ได้ บ้านเรามีท้องฟ้ามีแสงแล้วก็จบ
อ๋อมันมีเพลงสั้นๆอีกเพลงหนึ่งครับ
เพลงนี้มีแค่ประโยค เนี่ยเพลงนี้แหละ
ไอ้ที่มันร้องอะไรอย่ามาทำเป็นมีน้ำตาเพื่อมาต่อรอง
อ๋อนั่นไม่สั้นนะ อันนั้นส่วนใหญ่จะพูด
หัวใจที่ไปพูดใช่ครับ
ส่วนใหญ่จะพูด
ร้องนิดเดียว
ใช่
ครูก้องอะไรทานไหมครับ
อย่าทำเป็นมีน้ำตา
ไม่ต้องฉี่ฉี่ทำไมโตแล้วอดเอา
เพื่อจะต่อรองหัวใจไม่เอา พี่ก้อยกินอะไรอ่ะ
มะม่วงมะม่วงเอามะม่วงไหมครับ
ฮะอะไรมะม่วงอะไร
อุ้ยเอาครับ
ไม่มีวัน
เอาไหมครับ
จริงเหรอเฮ้ย
ผมหยิบให้
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
กินพี่ภูมิเลยครับผม
เอาอันเดียว
กินแล้วจะติดใจเลยครับ
ไม่กิน
ครูนิดครับ
เปิดใครเปิดใครแพ้ท้อง
มะม่วงน้ำปลาหวาน อันนี้ผมอุ่นให้ไหมครับ
เอาผม
สวัสดีครับ
หอมเลย ไม่ได้ชื่นใจครับผม
โอ้โห โอ้โห
เดียวก้อง
ปวดฉี่
ก็เพราะว่ารักจึงเปรียบเธอนั้น
เผือก
กินด้วย อย่างหวานอะ เปิดเว้ย
ที่กินทำไมอะมันดึกแล้วนะ แล้วนี่อะไรเนี่ย
ติดเลยของใครไม่รู้
โอ้
จนไม่รู้ใคร อืม อืม
เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกเคยรักมากเท่าไร
เป็นไรร่างกายไม่สมดุล
เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้เป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ไม่เปลี่ยนแล้วครูไม่เปลี่ยนแล้ว
มันไม่ถึงใช่ไหม
ไม่ครูบอกว่ามันเหมือนเพี้ยน
ไม่ต้องรัก
หมายถึงถ้าเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนเมโลดี้ตรง
เท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิม
จะรักได้มากมายครูไม่เปลี่ยน
ไม่ต้องมี
เหมือนเดิม
เพิ่มเติม แต่รักไม่น้อยลงไป
บอก บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร
ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์
เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ
ตราบที่ฉัน
ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นแรกเจอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย ได้มากมายมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจโอ้โหปวดขา ป่ะ ของคำที พูดอะไรไม่เอา
โหอร่อย
เปลือกมะพร้าว
อร่อยมาก อันนี้อะไรเผือก
สับปะรด
ฉันสักคำว่าเธอ
อืม